Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาต่อกับผมในเกม All Star Tower Defense อี พี สี่ นะครับนะ ก็ขอเปิดประเดิมคลิปด้วยการกดสุ่มเลยแล้วกันคือมีบูม่ามาอยู่ในตู้แบนเนอร์ X นะครับนะซึ่งผมอยากได้มากๆ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่ทำเงินได้ดีมากๆเลยครับ มา เริ่ม สิบ summon แรกครับผมนารุโตะทั้งนารุโตะทั้ง อ่ะอ่ะโอเคช่างมันเถอะลืมไปแล้วโอเคคือสุ่มสุ่มอ่าเหมือนจะไม่ได้นะครับมาเลยลองอีกรอบครับ สวยได้บูม่ามาหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ ขออีกสักตัวหนึ่งขออีกสักตัว จะได้เปล่า สวยเราได้แล้วครับผมเนี่ยแถมมาอีกหนึ่งตัวซะด้วยเรา มาดูกันนะครับเอ่ออุปกรณ์พอไหมเนี่ย อ่าเหมือนจะขาดอยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวไปอีโวแป๊บนึงนะ โอเค ได้เวลาอีโวแล้วผมบูมาห้าดาว yes sir โอเค เราได้บูมาแล้วทีนี้สุ่มต่อเลยกัน Special Summon คลิปนี้ผมกะจะมาเอาไอ้ปุชชี่อืม เพราะว่าผมชอบดูโจโจ้มากๆ แล้วก็ได้คิซารุยิ่งดีนะ กัดส่วนตัวไม่เคยดูแต่ก็ถ้าได้ก็ดีนะ มาสิบ summon แรกครับผม ฟืบ มามามา หน้าจอขาวแบบนี้เหมือนน่าจะต้อง skip นะครับนะ skip เลยแล้วกัน จึ๊บ ริมูรุโอเค สุ่มไป สุ่มไป ตู้นี้เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับนะ น่าจะเกลือโอเค ตู้ถัดไปครับ ครั้งที่ยี่สิบ เราจะได้สวย เป็นนี้เป็นทีมหกดาวหมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็โกคูปล่อยซุปเปอร์ย่าผมทองไหมสวยครับผมซุปเปอร์ไซย่าผมทองแบบนี้ มันต้องมาแล้วครับนะ มันต้องมาแล้ว ได้คีซารุครับผม เจ๋ง ถ่ายรูปเลย แชะ สวย ได้คีซารุมาอย่างง่ายดายเลยนะครับนะ โคตรดี สุ่มไป สุ่มไป ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ได้คิซุรุมาแล้ว แล้วก็ขาดปุชชี่ โอเค มาปุชชี่ ยา สวยหกดาวอีกรอบนึงครับผม ขอผมทองจึ๊บสวยผมทองด้วย มีโอกาสได้ครับ มีโอกาสได้ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอีกรอบ จึ๊บ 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 เฮ้ยได้คีระสวย จึ๊บ จึ๊บ ได้ปะ อ่าไม่ได้โอเค summon ฟรีครับผม เออผมเห็นคูลเลอร์มันก็โหดนะอาจจะไปสุ่มนิดนึงนะ เดี๋ยวขอมาสุ่มนี้ก่อนอันนี้เกลือเขาต้องดูว่าจะเป็นผมทองหรือเปล่าจะเป็นผมทองก็มีโอกาส จึ๊บจึ๊บอ่าไม่ผมทองโอเคอันนี้เกลือครับ อืมได้เจาะเอได้อะไรอะ จอมมันบูเกิดใหม่มาด้วยถือว่าดีอยู่ ทำหกดาวได้นะครับ โอเค ผมขอไปดู summon อื่นก่อนนะควรสมไหม อันนี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ละตัว ลูฟี่นิกะก็ดี อันนี้หมายเลขสิบเจ็ด อืมตู้นี้ก็มีของดีเยอะนะเนี่ยมีคูลเลอร์มีอะไรด้วย ก็ดีก็ดี แต่เป้าหมายคลิปนี้คือตู้นี้โอเคเราต้องสุ่มตู้นี้ไป let's go ตู้ต่อไปโอ้โหโกคูโมเดลไม่โหลด อ่าเกลือตอนนี้ตัวเกลือต่อไปเป็น ซุปเปอร์ไซย่าทอง ย่าไม่ได้นี่เกลือเกลือ ตอนนี้หวังห้าดาวตัวดีๆ มา ห้าดาวตัว อืมลูฟี่เกียร์สี่ ต่อไปโอเค อ่าสล็อตหมด เพิ่มสล็อต โอเค ผมต้องไปเพิ่มสล็อตแป๊บนึงนะของเต็ม เพิ่มสล็อตเลยโอเคมาสุ่มต่อเลย มา ของมันต้องมาแล้วไว้ตัวสเน็คคุ โอ้ยสี่ดาวอีกแล้ว มา ย่ามา เริ่มเกลือเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค ซูมต่อมา ขอไว้ตัวสเนคคือ แบบนี้ต้อง อ่าอันนี้ไม่มีโอกาสได้ครับอันนี้คือแบบไม่มีโอกาสเลยสามดาวเลย กากๆเลย โอเค ตู้ฟรีครับผม สวยหกดาวแล้วครับผมหกดาวมาแล้ว มา ผมทองด้วยมาดีก็มาดี ครั้งเนี้ยยังไงก็มา เฮ้ยคือคิดนารูโตะดีดีดี มา มาเลย มาเลย มาสิ ทำไมไม่มา เคนปาจิ ฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ อ้าว หายเลย ขอ อีก มา ต้องได้ สวยหกดาวอยู่แล้วครับผม มา ไอ คามิฮ่า นี่ผมทองแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับนะ ลิบหลี่ สวยได้กัดครับผม เย้ ถือว่าดวงยังไม่เกลือนะ อุ้ยโจทาโร่ โอเคนั้นผมพอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคือมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วโอกาสออกมันก็คงยากใช่ไหมล่ะอืมก็ลองไปสุ่มตู้อื่นดู จึ๊บ มีไหนน่าสุ่มไหม คิดลูฟี่ก็น่าสุ่มนะ ตู้นี้ก็น่าสุ่ม ผมเอาเป็นตู้ นี้แล้วกันเพราะว่ามันมี cooler จะได้ทำ cooler มา let's go อ่าเกลือ อีกหนึ่งรอบ มา อ้ายสีดาวไม่ ซุปเปอร์ไซยาผมน้อง ไม่มา เวคู เจนอนนี่ได้เจนอนเยอะมากเลยมันน่าทำเป็นห้าดาวด้วย แต่ส่วนผสมน่าจะยาก เห็นแล้วเหนื่อยใจ ส่งฟรีครั้งสุดท้ายครับผม ไปลุยกันเลย ครั้งสุดท้ายของพวกเรา ต้องเป็นของดี เออสี่ดาวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ผมทองไป โชว์เขา อ่าไม่ผมทองโอเค เรียบร้อย เรียบร้อย วันนี้ได้คิซารุกับกัตมานะครับนะ ตึงพอใช้ได้พอตัว เอ้ย รอดีนะ รอถ่วงเวลาได้ดีดีดีโอเค เรียบร้อยครับผม มาดูกันว่าวันนี้เราได้ตัวอะไรมาบ้าง ก็มีลอ มีเวคู ฮิตาจิ โจทาโร่ กัต เคปจิ นานารุโตะ ลูฟี่เกสี่ เออเนี่ย เอาจริงผมจะทำสเน็กแมนได้แล้วเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ อืม จอมบู เฮ้ย บูผมก็ทำหกดาวได้ เอ้ย ชิวๆชิวๆคูร่า ยังทำไม่ได้ครับนะ <coughs> นี่ แล้วก็คิซารุ เหมือนจะต้องทำที่โลกสอง <coughs> ริมูรุก็อีโบได้ แต่ยังไม่ได้ <coughs> บูมาวิส อันนี้จึ๊บน่าจะหมดแล้วนะ อืม น่าจะมีวันนี้ แล้วก็เจนอส เจนอส ใช้พวกนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ ตู้โกมีหรือเปล่า อืม ตู้โก เหมือนจะไม่มีนะ อืม เดี๋ยวโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมนะ ก็ขอบคุณที่มารับชมในวันนี้นะครับนะ ดวงผมก็ยังไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะ ก็ได้มาตั้งสองตัวทั้งคิซารุกับกันโอเค bye bye